ต้นทุนเดิมเราเราเป็นคนเกเร
ใช่ครับ
เกเรเกเรแบบไหน
เกเรแบบ
ชกต่อยยาเสพติด
อืมมีทุกอย่าง
จริงเหรอ
ใช่มีทุกอย่าง มีทุกอย่างเลย
เป็นเป็นเพราะอะไรในช่วงนั้นอ่ะเอาเรื่องแรกก่อน
ด้วยความเป็นเด็กนะพี่
ครับ
ครอบครัวแตกแยก เรามีปมในชีวิต เราคิดกับตัวเองว่าทำไมต้องเป็นเราคนคนในประเทศไทยเจ็ดสิบหกล้านคนทำไมต้องเป็นเราที่พ่อแม่แยกทาง
อือฮึ
ทำไมไม่เป็นคนอื่น
อือฮึ
ทีนี้ผมก็ก็ก็เป็นปมสะสมพี่ ทีนี้มาเจอเพื่อนเจอสังคม แล้วอีกอย่าง ด้วยความที่แนวคิดครอบครัวกับของทางพ่อกับทางแม่มันไม่เหมือนกัน
อืม
ทางแม่อีกแบบนึงทางพ่ออีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็เลยทำให้เราเกิดแนวคิดว่าเออครอบครัวไม่รักเรา เราก็เลยเลือกที่จะประชดชีวิตโดยการเออแบบมั่วสุมกับยาเสพติดติดเพื่อนเที่ยวเตะสำมะเลเทเมา
อ๋อ
ผมผมจมอยู่กับจุดจุดนั้นประมาณสองปีกว่า ช่วงนั้นประมาณมสองมสาม
โอ้เด็กมาก
ใช่ เด็กมากจริง เด็กเด็กมากครับผมอย่าเอาอย่าเอาไปทำตามนะครับมันไม่ใช่แนวทางที่ดีเท่าไหร่ผมยังรู้สึกผิดเท่าทุกวันนี้แหละพี่ว่าอืมถ้าย้อนกลับไปได้เราจะไม่เสียเวลาไปกับอะไรแบบนั้น
เออ นะครับ
ผมจะเอาเวลาพวกนั้นอะมาพัฒนาตัวเองดีกว่า